สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นอ่า Mobile Legends นะครับหาเบงเบงนะครับผม ในครั้งนี้นะครับก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นการอะไรนะเขาเรียกอัพอัปเกรด patch ใหม่นะครับอ่า patch ใหม่ของ Mobile Legends นะครับ ก็มาเล่นเที่ยวนี้ก็ ผมก็ว่าจะมาเล่นไต่แรงไปด้วยกันนะครับแล้วก็ไอตัวที่ผมจะไต่แรงผมจะใช้ตัว ที่ชื่อที่ชื่อว่า Hanabi นะครับเป็นตัว carry นะครับ ตัวนี้ก็ เขาเรียกว่าเป็นตัวที่เหมาะสำหรับไต่แรงนะครับเพราะว่าไอตัวนี้ก็ เขาเรียกว่าเป็นตัวที่ เล่นแล้วก็ อะไรนะเขาเรียกว่า damage สูงเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมก็เลือก skin ใหม่ด้วยนะครับโอเค ก็จะ ไต่ rank นะครับ อ่าอันนี้ผมก็อยู่ rank นะครับให้ดู rank นะครับว่าผมอยู่ rank อะไร อ่าผมอยู่ตรงที่ Grand Master นะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมาเล่น อ่าไต่ rank กับตัวฮานาบิไปด้วยกันนะครับผมอ่ะ แล้วก็ ไปหาห้องด้วยกันก่อนนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นอะไรตัวใหม่นะครับตัวใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น ตัว mage support อะไรประมาณนี้แหละครับตัวนี้ฮะก็ดูแล้วน่ารักจริงๆครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับเดี๋ยวเราจะไต่ rank ไปด้วยกันนะหลังจากที่เราไม่ได้เล่น Mobile Legends มาตั้งนานนาน นะครับนานๆจะเล่นให้พี่น้องได้รับชม สักครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะเล่นสักแมตช์สองแมตช์ อะไรอย่างเงี้ยเพื่อ แก้คิดถึงนะครับถ้าไม่ได้เล่นมานาน โอเคห้องมาละ หวังว่าคนจะเต็มนะเออมาละเจ็ดแปด อีกสองคนนะครับเก้าอาซิบโอเคต้องรีบคว้าตัวฮานาบิเอาไว้นะครับ โอ้โหช้าจังเลย คว้าตัวฮานาบิรีบคว้าเลยครับรีบคว้าเลยอ่าไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนนะครับ จะโดนนะครับ เราต้องล็อกเป้าไว้ก่อน นะครับก็จะมีตัวนี้ <coughs> เป็น skin skin นะครับ เราเปลี่ยน look กันบ้าง นะครับถ้าเป็นอันธรรมดาเนาะ ตัวต้นเกมเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับอันนี้ก็จะเป็นออกแนวธีมสีม่วง เราจะมาเล่นไต่แรงไปด้วยกันนะครับ <coughs> แล้วก็แปลนต่อสู้เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าผมจะใช้อ่าเขาเรียกว่า rune carry เนาะ คนไทยสามนะครับ อ่า มีพม่าหนึ่งแล้วก็มีอินเดียด้วย เป็นพี่น้องชาวเอเชียหมดเลยเนาะ ก็ดูตำแหน่งนะครับมีตำแหน่งซ้ำนะ ผมเล่นอยู่ที่การ โรมมิ่งเนาะผมเล่นโรมมิ่งดีกว่าเออนี่แหละเล่นโรมมิ่งดีกว่า โอเค อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวจะเข้าแมปละแล้วก็เราเล่น ไปด้วยกันเนาะ ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับไอ้ Mobile Legends เบงๆเนี่ยอันนี้ผมก็เล่นผ่านมือถือนะอัดวิดีโอเอาไว้นะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเรามารอด้วยกันนะ <coughs> ฝั่งโน้นนะครับก็จะมีมิยะนะครับฟรังโกซัน เวสซาน่าแล้วก็เดียรอสนะครับ ก็จะมีคนไทยอยู่คนหนึ่งอาร์เจนตินาพม่า อ่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าชาติอะไรนะ อินโดนีเซียมั้งครับ หวังว่าคนไทยเราสามคนนี่จะเล่นเก่งอยู่นะ <coughs> อ่ะรอสักครู่นะครับของทางเราก็มีอัลฟาคลิน ไลล่าอีดิทนะครับแล้วก็ผมฮานาบิเนาะ อยู่ในตำแหน่งโรมมิ่งนะครับ
Welcome to Mobile Legends!
อ่ะ เรา ไปด้วยกันนะครับ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
จะไปทางไหนดี ผมเป็นตัวโรมมิ่งนะครับ
Higanbana will guide the lost souls.
จะฟาร์มก็ได้นะครับแต่ก็แล้วแต่นะครับ <coughs>
私に加護を。
นี่นะครับโอเค เห็นว่าตัวนี้อะไรนะแบบปลาอะไรก็เรียกว่าปลากงจักรนะครับ ออกจะคล้ายๆแวนใน อาร์ วี ซะหน่อย แต่ว่าแตกต่างกันที่ว่าตัวนี้มันไม่มี
私に加護を。
เขาเรียกว่า มันไม่มีนะครับมันไม่มีปืนนะครับ วิไอเดียรอสเฮ้ยจุ๊บ นี่ มาช่วยกันกระทืบหน่อย แม่
I'm not fixated on winning.
มาช่วยกันกระทืบหน่อย
Not anymore.
อืมเอาเอาเข้าไป อืมไปกระทืบมันเร็วไป อืมอ่ะเอาสิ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  นะครับปุ๊บ อืมเอาสิเอาสิ
You win some, you lose some.
ครับ
Now I understand.
อืมเอาเอาเอา อืมโอเคไม่เป็นไร โอ้โห อืม อืม แม่จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห อืม อ่ะมาช่วยกันหน่อยนะครับแม่ เราสะสม
赤影の力。
ไปเรื่อยๆนะครับผมเอ้ยนี่นะไปไป นี่ อ่ะต้องช่วยกันนะครับ
Slain.
หนีหนีหนีอ่ะเข้าไป อืมโอเคโอ้โห เฮ้ย นี่ ไหวไหมเนี่ย โอ้โห
私に加護を。
นี่
The shore is never as far away as it seems.
มา โอ้โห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  นี่ เอาเข้าไป ตาย นี่ เรียบร้อยครับ <coughs> ไหวไหมเนี่ย นี่ โอเค เรียบร้อยครับ อ่ะ เต่ามังกรพันปี อ่ะ มาช่วยกันหน่อย เร็ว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  เต่ามังกรพันปี ช่วยกันกระทืบหน่อย นี่ขยันไม่ใช่เหรอ นี่ขยันไม่ใช่เหรอ มา มาช่วยหน่อยแล้ว เออ กระทืบกระทืบจะได้เหรียญเยอะๆนะครับ เร็ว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  อืม อืม นี่ ผมก็จะมาช่วยนะฮะ โอ้โห ตายละ เฮ้ย มาช่วยกันหน่อย นี่ นี่ โอเค มา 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 นี่ เรียบร้อยครับ แม่ ก็คิวไปได้ตัวหนึ่งนะ
I always remember my enemies.
โหมาแล้ว
There's much I
โอ้โห อ่า ก็ แล้วก็อะไรนะ อืม นี่ จะ รอดไหมเนี่ย
The moon is my best companion.
อ่ะ ไปนะครับ นี่ โอเค เฮ้ย นี่ อืม โอ้โห มีตัวหลอกนะครับ ตัวหวูคงเนาะ อืม
赤影の力。
อืม มี มี มีล่อหลอกนะฮะ <laughs> ล่อหลอก เอาเข้าไป เอาเข้าไป เฮ้ย
Just let go!
จะรอดไหมเนี่ย อืม มา
Higanbana knows what I deserve.
นะครับเออ เอาละครับ ตีป้อมไม่แตกนะฮะ ไม่สนแล้วครับ <laughs> อ่ะ ออกไปก่อน
We
นะครับ ตัวนี้ครับก็เป็นตัวที่ไต่แรงได้ง่ายนะ ตัวฮานาบิ แล้วก็เล่นง่ายนะครับ อ่า เล่นง่าย เล่นง่าย ก็ว่องไวด้วยตัวนี้ อ่า ตีป้อมให้แตกนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ มา เอ้ย นี่ เอาสิ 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 นี่ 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 ตาย เรียบร้อยครับแม่ จัดการไปละ ไหน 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 ช่วยกันหน่อย อ่ะ จุ๊บ นี่ อย่าไปเสียเวลาอะไรตัวนี้
私に加護を。
เอาสิเอาสิ นี่เรียบร้อยครับนี่ ได้ละ ขอคนช่วยสักคนนะครับไปตีตีเต่าวิญญาณหน่อย นี่ไปมาช่วยกันหน่อยเร็ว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  อาจจะได้พวก เอช พี เหรียญอะไรเยอะๆนะครับ เห็นไหม นี่เอา ไปกันแป๊บเดียวนะครับนี่ เติมพลังหน่อยอ่ะ
Don't need to reach the pinnacle.
ก็ตัวนี้นะครับไต่แรงได้ง่ายสังเกตนะครับไต่แรงได้ง่ายมาก แล้วก็เกมนะครับก็ต้องเน้นป้อมอะไรพวกเนี้ย เน้นทำลายป้อมไว้ก่อนก็จะได้เปรียบ ในเชิงพวกมินเนี่ยนมันจะดันให้นะครับ ถ้าไม่ ป้อมมันแตกง่ายแพ้ง่ายนะครับ
Lusting for power makes
ก็จะเน้นก็จะเน้นไปที่ป้อมเห็นไหมต้องเน้นไปที่ป้อม อันนี้เป็นเคล็ดลับของการอะไรนะการเล่นเกมพวก โมบ้า พวกนี้นะครับ เห็นไหม
You don't need to reach
เราเล่น เล่นไปเล่นมาอ้าว เน้นป้อมนะครับเน้นป้อมก็จะเกมก็จะชนะง่ายนะครับปุ๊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 บนี่ โอ้โห มันป้อมตีมันก็เหมือนกันนะ
Power of the Scarlet.
มันก็หนักเหมือนกันนะครับ นี่โอเค ไปช่วยเพื่อนๆหน่อยนะครับ โอ้ ยากเลยอะ ไหนไหนไหนไปไหนซะละ อืม นี่เอาซัดเลยซัดเลยนี่ไง ถ้าฟาร์มไปด้วยก็ดีนะครับ นี่ ไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วมามาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็ว มันดูมันจะกล้าไหม อืม นี่ นะ ครับ
Wilting so soon.
มือใครยาวก็สาวได้ก็สาวเอานะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปทางนี้หน่อยนะครับนี่ ไปล่วงหน้าเลย ล่วงหน้าเลยเฮ้ย
Petal Blade.
มามาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย นี่เอาสิเอาสิเอาสิ ตาย เรียบร้อยครับ ใส่ได้ง่ายมากเลย อ่ะไปเต่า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 วิญญาณนะครับ
Fear. It drowns you in the dark river of your mind.
อืมโอเคไปเรียบร้อยทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาช่วยหน่อย นี่เอาสิเอาสิตายตาย มาช่วยไม่ช่วยไม่เอาเหรอเต่าหืม เอาเต่าหน่อยตอนเต่าหน่อย ครับตีพวก monster นะครับก็จะได้เปรียบ มากเลย เห็นไหมจะได้เปรียบ ได้ อะไรเรียกว่าได้ได้เหรียญได้เงินได้ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย นี่โอเค จะได้เปรียบมากนะครับ เพื่อนๆบอกว่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมปิดแชทเอาไว้นะครับ
The moon is my best companion.
ไปโอ้ยทางโน้นต้องไปช่วยด่วนเลยครับ มานี่มานี่มาช่วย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  โอ้โห ใส่แง่แก่นะครับ เอาก่อนเอาก่อนอืมอืมเอาสินี่นี่โอเค เอาสิเอาสิเอาสินี่มาเลย อืมเรียบร้อยครับ
You win some,
เอามันนะครับเอา มัน
you lose some. Now I understand.
รวมกันเราอยู่นะครับแยกหมู่เราตายอ่ะเอาป้อมให้ลงนะฮะ อืมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้กินกันไม่ลงนะครับ
I always remember my enemies. There is much I learned from them.
ช่วย กันนะครับ นี่เอาสิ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 ใครจะซีก่อน ซีก่อนนะครับ
Your team destroyed a turret. Just let go!
นี่โอเคนะครับแม่ ดูซิว่าเราจะเคลียร์กันยังไง
We
เราเก็บฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าพวกมังกรอะไรมานี่ก็ต้องรีบเก็บนะครับ จะเป็นข้อได้เปรียบของเรานะครับนี่ โอ้ ไหวไหมนั่นนะสามตัว
I'm not fixated on winning.
ต้องถึง มือเราไหมเนี่ย
God
ถึงมือแล้วมั้งเนี่ยโอ้ย นี่เรียบร้อยครับ ไป มาเอามาเอานี่มาเอานี่เอานี่นี่เอาเลยจัดเลยพี่ เอาเอาเร็ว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  เราต้องเอาตรงนี้จะเป็น ตัวช่วยนะครับทำให้ เกมมันไปได้ไวนะครับเฮ้ยโอ้โหมาแล้วนี่นี่โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
You should learn
แม่ ใครจะอยู่ใครจะไปนะ
You should learn to be humble.
เออ เรียบร้อยนะครับทางฝั่งเราก็นำหน้านะครับ ตายไปหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่นะเพื่อนๆก็ฟาร์มแสดงว่าพวกเพื่อนๆก็เขารู้งานกันนะ ผมก็คิวไปแล้วหกตัวนะครับ ต้องมีช่วยนะครับผมก็จะใช้ผู้มาเยือน skill ผู้มาเยือนเนาะ อืม จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห จะไปไงยังไง อ่ะโอเคไปให้ที่ใกล้ที่สุดนี่แหละ ไป
You don't need to reach the pinnacle to bloom.
สวยไหมพี่เอ้ยชุบชุบนี่นี่นี่โอเคเอ้ยนี่ นี่ไม่รอดก็ไม่รอดนะครับเราจะรอดไหมจะรอดจะรอดไหมจะรอดไหมอืมนี่รุมนะครับ
Wilting so soon.
แม่รุมสกรรมมา
私に加護を。
ปึ๊บนี่เนี่ยเรียบร้อยครับ อ่ะจะรวมตัวกันไหม อ่ะรวมกันเราอยู่นะครับนี่ นี่นี่ skill ดีแล้วนะครับเนี่ย damage ก็ดีแล้ว
Lusting for power makes
นี่โอ้โห พาไปลูกข่างเลยอ่ะไปช่วยเพื่อนหน่อยครับ จะไหวไหมนะครับ โอเคไป นี่โอเค นี่ โอ้โห damage เราเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวไปช่วยทางนี้หน่อย อืม อืม โอเคนะครับ อันนี้ ได้
Knows what I deserve.
damage สูงสุดแล้วครับโอเคไป อุ้ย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 ต้องรวมกันนะครับ
私に加護を。
อืมอืม ครับ
I always remember my enemies.
ไม่ไหวแล้วครับนี่ นี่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 ตาย ตาย
Withered and broken.
ไม่ต้องรออันนั้นเลยครับไม่ต้องรอไอ้พวก พวก นักรบมังกรนะฮะไม่ต้องรอแล้วครับปึ๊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 บนี่เรียบร้อยครับ โอเค จุ๊บนี่โอ้โหโอ้โห นี่ฮะ ไม่กลัวนะครับไม่กลัว มาสิ
I'm not fixated on winning.
เอาป้อมไม่อยู่นะครับโอ้โหมาแล้ว อืมอืมอืม
私に加護を。
เออนี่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  นี่ อืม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 เอาสิเอาสิ เอาสิเอาสิ
So
นี่ เรียบร้อยนะครับแม่
Great play!
เอาละปฏิเสธแล้วครับแม่ มามา
私に
นี่ไป โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ จะเห็นได้ว่าฮานาบินะครับ จะไต่แรงได้ง่ายเวลาทำ damage นี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ ครับ โอ้โหได้ดาวเพิ่มนะครับเราก็ไต่แรงมา ดูซิว่าจะได้ M เอ็ม วี พี ป่ะ ได้แชมป์นะครับแม่ชนะต่อเนื่องเห็นไหม ได้ เอ็ม วี พี เปล่า อ๋อไม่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  คือว่าคิวได้ คิวได้ดีเลยนะ โอเค ใช้ฮานาบินะครับในการไต่แรงเนาะก็กดไลค์เพื่อนๆนะครับ กลับไปที่ล็อบบี้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราออกมาก่อนนะครับนี่
I knew you'd win! I mean, it's you after all.
เราก็จะ ได้อะไรนะ อ่ามีคนติดตามกลับนะครับ เพราะว่าเราผมก็เล่น แบบมืออาชีพนะครับ <laughs> ติดตามกลับด้วยอ่ะ รับหมดเลยเออในนี้ก็จะเป็นของรางวัลหน่อยเนาะ อ่าโอเค อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปฏิเสธก่อนปฏิเสธ โอเค นะครับ อ่าโอเคครับก็เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆเนาะ ก็ เล่นนะครับ อ่าไต่แรงนะครับ เล่นไต่แรง ก็สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้เลยอ่ะเข้าไปดูของรางวัลนะครับ หลังจากที่เรา หลังจากที่เรา เล่นจนครบประมาณยี่สิบนะครับเราก็จะได้ อะไรนะ ได้ skin ใหม่ครับ skin ของ ใคร
They call me a hero because I saved my nation from falling apart.
อื ม นี่คือของรางวัลนะครับ ผมก็เล่นไปประมาณยี่สิบแมตช์แล้วนะครับ skin ใหม่ของ อินซุนชินนะครับเนี่ย ก็มันจะมันจะมีนะครับมีถ้าเกิดว่าเล่นครบแมตช์ตามแมตช์ของเขาเนี่ยสี่สิบ อ่าหกสิบแปดสิบร้อยหนึ่งก็จะมีของรางวัล ไต่ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็จะมีของรางวัลให้เรา ได้ในแต่ละขั้นนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับช่อง Rider Mod-x Gaming วันนี้นะครับก็มาเล่น ไต่แรงนะครับไอตัวฮานาบินะครับ เอาสักแมตช์เดียวแล้วกันพอให้หายคิดถึงแล้วก็มาดู อะไรเขาเรียกว่า map ใหม่นะครับของ Mobile legends นะครับตอนนี้ก็
Don't blink,
เขาก็ปรับปรุง
or you're gonna miss the show.
ดูสวยงามแล้วเนาะดูสวยงาม แล้วก็น่าเข้าไปเล่น ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับก็จะ มันก็จะรูปแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่ละ นะครับก็เป็นเกมที่เล่น ผมก็เล่นนะครับ เป็นอันดับสองรองจาก
Don't blink, or you're gonna miss the show.
อาร์ โอ วี นะครับเป็นเกมโมบายนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ อ่าเราดูนาทีแล้วโอ้ เราเล่นไปเราเวลาเราก็ล่วงเลยไปยี่สิบเอ็ดนาทีละ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับติดตาม กันด้วยสำหรับช่องช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับสำหรับ ตัวฮานาบิไต่แรงนะครับในครั้งนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปเกมอะไรแคสเกมอะไรอีก สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ